เอาละครับทุกคนวันนี้ป๊าป๊ากับปัญญาอยู่ในเกมเก้าอี้ดนตรีนะครับผมเป็นเกมที่ป๊าป๊าแนะนำให้เล่นในช่วงเทศกาลปีใหม่เลยเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะปีใหม่แล้วนะถ้าใครกำลังหาเกมเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกปั่นๆแนะนำเกมนี้เลยเอาละก่อนจะไปรับชมคลิปนี้รบกวนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะเอาละใครกดไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ Let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้เราก็ต้องเออนี่ไงเราเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เห็นไหมเก้าอี้อยู่ข้างหน้าเรานะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเก้าอี้นะบอกเลยว่าโคตรจะซวยเลยนะนะปัญญาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยปัญญาอยู่นั่นเองปัญญากำลังหมุนติ้วๆเนี่ยอ่ะไปไปนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ เฮ้ย เอ้ย เก้าอี้มันเยอะเกินเห็นไหมคนมันน้อยไง เออดูเก้าอี้เหลือตั้งสองอันเอาละเราก็ผ่านเข้ารอบได้แบบ easy สบายบือเลยอันนี้เรามารอบต่อไปกันเถอะว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอาละทุกคนดูดิว่าป๊าป๊ากับปัญญาจะได้นั่งเก้าอี้หรือเปล่าเฮ้ยไปแล้วฉันฉันไปก่อนฉันนั่งก่อนเลยเฮ้ยเอ้ยเอาปัญญาไม่นะ ปัญญา ปัญญาตกรอบไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊าจะแก้แค้นให้เองนะอันตานี้อืมต้องเล็งดีๆว่าเก้าอี้ตัวไหนที่เราจะสามารถวิ่งไปได้ถึงได้เร็วที่สุด หยุด หยุดไหมหยุด อืมอ่านี่เลย <laughs> ฮ่า อ่าอ่าเอ้า เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เพื่อนไม่นั่งอ่ะ เอ้ยโอ้ตอนนี้เหลือเก้าอี้ห้ารอบแล้วห้ารอบอะไรห้าอัน ดูดีว่าจะเป็นยังไงลันลันลันเฮ้ย ไอ้หนุ่มเอาหลงหลงหลงเอ้าสวยไปเลย <laughs> เอ้ยเราผ่านเข้ารอบต่อไปได้อย่าง easy เลย ดูดิโอ้ไม่นะเหลือเหลือคนห้าคนกับเก้าอี้ห้าอันน่ะดูดิว่าเราจะ ไปได้ทันหรือเปล่าอ้ายเอ้ย เอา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 นี่ไงเฮ้ยเกือบเกือบเย่ เอาเหลือสี่อัน สี่อันอะไรเหลือสี่คน ดูดูดู เฮ้ยดิปาต้องได้ดิ ดูดู เฮ้ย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 นั่งก่อนเอ้ยเกือบไปเมื่อกี้มันไม่นั่งให้อ่ะโอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นเกินดูดูตานี้เหลือแค่สองเก้าอี้เท่านั้นเราจะวิ่งไปได้หรือเปล่าปาจะติด speed ไปเลย ดูนะดูนะเฮ้ยเฮ้ยไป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  อีหนูเป็นของพี่ค่ะเป็นของพี่นะคะ เออ เฮ้ยอันนี้ชิงแชมป์ชิงแชมป์ดูดิว่าเราจะได้หรือเปล่าเฮ้ยเราจะได้หรือเฮ้ยไปไปเฮ้ยตอนนี้ฉันจะได้ไอ้ ฉันชนะเย้ โอ้โหขนาดตาแรกก็ชนะไปแล้วโอ้ดีใจสุดๆเลย อ่าแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตาที่สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะตานี้เราจะมาให้กำลังใจปัญญานะเพราะว่าตาที่แล้วเราแบบว่าเราได้แชมป์แล้วไงเนี่ยเราต้องให้ปัญญาได้แชมป์เหมือนกับเราเฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ slow slow เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ยอันนี้มันเป็นหิมะพูดหิมะเออ เออปัญญาไปอีกอันนึงดิ อ๋อปัญญาเดินไปไหนอ่ะเดินไปไหนอ่ะเออไม่นะโอ้จบเลย เอ้ยอันนี้มันแบบว่าเป็นหิมะมันเล่นยากนิดนึงอ่ะ ดูดิ ดูดิมันดิฟอ่ะ มันไม่หยุดเลยนะ ดูดิมันแบบมันเล่นยากมากมันลื่น ไหนไหน หยุด เฮ้ยมันเดินเดินเดินก็ยาก หยุดก็ยากอ่ะเอาเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นดิฟดิฟดิฟเดิน เดินเดินอ่า อุ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือเหลืออันนึงเหลืออันนึงดิฟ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  โอ้เพื่อนดิฟอ่ะอันนี้มันลื่นไงแบบว่ามันไม่เหมือนปกติอ่ะดูดิอันนี้มันต้องแบบใช้แบบความคล่องแคล่วว่องไวอ่ะเนาะคล่องแคล่วอะไรคล่องแคล่วอ่ะไปไปจะจะจะเอาอันนี้อือหือเด่นเด่นเลยนั่งแบบเด่นๆเออคนนั้นเอออ่าอ่า อ่าโอ้แม่สาวน้อยคนนี้ได้ครอบครองเก้าอี้ตัวนี้สำเร็จ อ่าล่ะเหลืออยู่ห้าตัวแล้วห้าตัวนี้จะเป็นอะไร ใครจะได้นั่งหนึ่งในชั้นในในนั้นต้องเป็นฉันเฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนใกล้สุดเลย <laughs> เอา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 อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งเฮ้ยโอ้โหโอ้โหหลบดิบดิบครับดิบใครจะได้นั่งโอ้แม่สาวหมวกแดงได้นั่งอ่ะ อันนี้เหลืออยู่สี่ตัวแล้ว ดูสิเหลือสี่ตัวนี้ใครจะต้องได้นั่งฉันละคนหนึ่งจะต้องได้นั่ง เอ้ยเอ้ยจะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้เอ้ยเอาเอาเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอ้ย เร็วๆรีบเข้าไปดีเอ้ยเอ้ยเย่ เอาล่ะเหลือสามตัวแล้วเก้าอี้เอายังไงฉันจะต้องได้นั่งแน่นอนฉันดึบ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  เออเออแม่สาวหมวกแดงเฮ้อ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  เอาเหลือสองตัวแล้ว เหลือสองตัวทำยังไงดีฉันจะทันหรือเปล่า ฉันจะทันไหม หยุดหยุด หยุดหยุด ไม่หยุดเอ้ยไปฉันตกได้นั่งฉันได้นั่งได้นั่งเอ้ยจะปะเกอเป็นไงเป็นไงกระตุกกระจักโอ้ดิบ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  เฮ้ยเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเราจะมาดูดิว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่าดิบดิบดูเก้าอี้ดีๆดูเก้าอี้ดีๆ หยุด หยุดไหม
หยุด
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 หยุดเอา ออกสตาร์ทไปแล้วออกสตาร์ทไปแล้วเฮ้ย จะเบื่อ จันดือแชมป์ต้องทำไมว้าว ว้าว
ไม่เป็นไรเพราะฉันมีกล่องของขวัญรับเงินอยู่
เอาเลยเอาละทุกคนตานี้ปัญญาจะเป็นยังไงนะวันนี้ป้าจะติดตามปัญญาเลยปัญญาจะได้นั่งหรือเปล่าปัญญาเลือกเก้าอี้ไว้หรือยัง
ยัง
ต้องเลือกไว้ก่อนเลยว่าเราจะถึงตรงไหนก่อนเราต้องรีบไปนั่งเลยโอเคไหมไปรีบไปนั่งรีบไปนั่ง
อะไร
รีบไปนั่งเอ้ยนั่งนั่งนั่งเอา เอา เอ้ยปัญญาได้
ตกใจ
เฮ้ยป้าป้านึกว่าจะหลุดไปแล้วนะน่ะ
ตกใจตกใจ สติหลุดเลยหนูอ่ะ
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นนะฮะเราต้องมีสติต้องแย่งชิงของเพื่อนให้ได้เราต้องวิ่งไปที่ใกล้ที่สุดปัญญา เราเล็งตรงที่ใกล้ที่สุดของเราแล้วก็ไปนั่งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไปนั่งเอาเอาเอาไม่ใช่เอาเอา โอ้ ไม่นะ จบแล้วทุกคนอ่ะ อืมแต่ว่าเกมนี้บอกเลยว่าถ้าเราเล่นแบบว่าเรื่องจริงมันจะสนุกสนานมากเลยเนาะ
ห้ามเล่นคนเดียวไม่งั้นโดนผีหลอกต้องกัน
ใช่ต้องเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
นะจ๊ะ ใช่
ถ้าเล่นคนเดียวจะให้ผีมานั่งแทนตรงนี้ได้เปล่า มันก็คงจะมีผีใช่ไหมมีแต่ผีหลอกวิญญาณหลอนนั่นเอง เอาล่ะเรามารอบนี้มันจะเป็นยังไง ดูซิเฮ้ยดูซิโอ้ยอันนี้มัน easy มากมีแต่คนออกตัวแบบว่า มันมันมันช้าไปอะนะความเร็วมันเป็นของปีศาจนะน้องๆนะเออก็แบบว่ามันก็ธรรมดาไปอะนะ ดูดิ หมุนติ้วติ้วติ้วไป อืม ไป ดูนะฉันจะนั่งเก้าอี้ตรงนี้คนเดียวเด่นๆเลยนี่เป็นไงนั่งแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกด้วยโอ้โห มัน easy เกินไปนะนะ เอาล่ะดูดิว่าตานี้จะเป็นยังไงเหลือห้าอันแล้วนี่นี่จองมุมขอบนี้เลยขอบไม่ไม่ขอบไม่ได้เราต้องเล็งตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเล็งตรงนี้นี่ไงเห็นไหมเราต้องเล็งไว้ก่อนไงถ้าเกิดว่าใครไม่เล็งอ่ะคนนั้นน่ะจะโดนน่ะกระทวกไส้น่ะไม่ใช่กระทวกไส้มันจะไม่ได้นั่งเก้าอี้นั่นเองนะทุกคน ดูดูดู ดูตานี้จะเป็นยังไงหมุนติ้วติ้วไหม เออนี่นี่นี่ตรงนี้ใกล้ฉันที่สุดแล้ว เย่ ฉันได้นั่งอีกแล้ว
เย้
เหลือสามอันเก้าอี้สามตัวเอาละ ฉันจะนั่งตรงกลางตรงกลางไหมถ้ามันหยุดตรงกลางเอ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง นี่ไงนั่งก่อนเฮ้ยออกไปซะออกไปซะเฮ้ยจะบอกว่าเราจะได้แชมป์อีกนะเนี่ย
ได้แชมป์
มัน easy เกินไปนะทุกคน ดูดิมัน easy มาก ไป นั่งตรงนี้เอ้ยฉันนั่งก่อนเออจะมาเกาะหน้าฉันได้ยังไงล่ะเก้าอี้เป็นของฉันนะ เอ้ยชิงแชมป์อีกแล้วเออแม่สาว เอฟ เอฟ อีกแล้ว มาเด้ ใครจะถึงก่อน เอ้ยนี่ฉันเป็นแชมป์อีกแล้วจึ๊บเย่ ว้าวเป็นแชมป์อีกแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้สนุกสนานเฮฮาสุดๆไปเลยอ่าแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมเก้าอี้ดนตรีนะหวังว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ทุกคนจะเอาไปเล่นกับเพื่อนในช่วงปีใหม่นะบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกสนานเฮฮาอีกเกมหนึ่งเลยนะอ่าล่ะถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมและป๊าป๊าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่คอย support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊าลากันไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ